สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาประกอบเครื่องนะครับ ลูกค้าที่ส่งมาจากพิษณุโลกนะครับ ตัววันนั้นที่ตกลงที่ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ วันนี้ทำการจัดตีปอกให้เรียบร้อยนะตีปอกสูบ สังเกตดูนะ ใส กริบเลยฮะ ตัวนี้กำลังจะประกอบให้ลูกค้าครับ เนี่ยเลขเครื่องที่วันนั้นบอกผิดนะฮะเลขเครื่องของลูกค้าจะเป็น GCAMT นะครับ 4038485 นะครับ ลูกค้าได้ทำมาก่อนแล้วนะครับ นะ ตัวนี้ผมจะทำการ จะประกอบให้ดูนะครับแล้วทำคลิปแต่ละ ขั้นตอนให้ดูนะฮะ ลูกสูบใหม่นะฮะ คบูเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คบูของเก่าจะเป็น4จังหวะรูเล็กนะครับ เล็กไปกว่ากัน1มิลนะครับก็มีผลให้ เร่งไม่ขึ้นนะครับ นี่กำลังล้างทำความสะอาดนะ ฮะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ตีปลอกสูบ ของลูกค้าที่ส่งมานะครับ วันนี้จะทำการประกอบทั้งหมดเลยนะครับ นี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะติด ผ้าคาดไปให้นะครับ อย่างสวยเลยครับ ช่างบางคนนะครับบางท่านบางคนอาจเจอปัญหานะครับ เมื่อเครื่องติดประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีน้ำมัน พ่นออกมา ทางรูระบายนะครับ นะ มีคอมเมนต์เข้ามาถามหลายท่านนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะแก้ทุกจุดแล้ว ยังไม่หายนะ มีหลายสาเหตุนะครับ หลายสาเหตุหลายประการ นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับลิ้นท้องอ่างนะครับ เป็นเหมือนลีดวาล์วนะครับ มีแผ่นเล็กๆด้านในนะฮะใช้แรงสูญญากาศดูดเพื่อที่จะเอาน้ำมันเครื่องออกไปเลี้ยงลูกสูบด้านบนนะครับ ตัวนี้ถ้ามันอ่อนเกินไปก็จะ ทำให้ น้ำมันพ่นออกมาทางรูระบายได้นะครับ รูระบาย ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับเห็นรูนี้ไหม ครับ เนี่ยครับ สองรูเล็กๆนะครับถ้าตันเมื่อไหร่ก็จะ พ่นออกเวลาล้างทำความสะอาดนะครับเป่าให้สะอาดนะครับ ตัวนี้ก็มีส่วนนะครับที่ เช็ค2ตัวนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็มีส่วนนะฮะ ประกอบกับ ที่ทำให้น้ำมันพ่นออกมาทางรูระบายนะฮะ สังเกตดู ลูกปืนข้างข้อเหวี่ยงนะครับ ด้านนี้จะไม่มีฝายางนะครับจะไม่มีเลยแต่ด้านนี้จะมีนะครับ ตัวนี้ก็จะ กัน ให้น้ำมัน ไหลเข้าห้องเครื่องได้นะครับ ให้มันเยอะเกินไป นะฮะ ลองดูครับ ลองแก้3อย่างนี้ถ้าไม่หายก็ เครื่องหลวมแล้วครับ เวลาประกอบต้องดูให้ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบนะครับ ตัวนี้ของลูกค้าที่ส่งมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ลูกค้าได้ทำการยกเครื่องมาก่อนแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกสูบแหวน เปลี่ยนใหม่ แกบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ลูกค้า บอกว่าเอาไปซ่อมแถวบ้านนะครับ เปลี่ยนลูกแหวนแต่ไม่ได้ตีปลอกสูบนะครับ เปลี่ยนลูกแหวนมาใหม่เสียเงินไป 1,500 บาทนะครับ นะ ตัวนี้เป็นลูกสูบเดิมแท้ติดมานะครับ สังเกตดูนะตัวนี้เปลี่ยนใหม่ เป็นสภาพแบบนี้นะ ผมจับ ถอดทิ้งไปเลยฮะแล้วทำการตีปลอกสูบใหม่แล้วเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับนะ เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับ แหวนใหม่นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะบอก ทุกขั้นตอนเลยนะครับว่าทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับเรามาเริ่มทำการประกอบเลยแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ครบตัวที่เปลี่ยนไปเพิ่มเติมคือสายระบายนะฮะ ของอันเก่าลูกค้า ฉีกแตกไปนะฮะทำการจะเปลี่ยนให้ เอาละครับ เราก็จะใส่แหวนเข้าไปฮะ ตัวลูกสูบนี้เราทำการอัดนะครับอัดเข้าด้วยแท่น อัดไฮดรอลิก นะ ประกอบไปเลย อาจจะช้าหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยช่วยดูกันให้จบด้วยนะครับ ล้าง ใหม่เลยนะครับ จนกริบเลยนะ ในการจัดเรียงปากแหวน มีในคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ทำไว้ นะ แล้วการใส่ลูกสูบก็มีในคลิปก่อนหน้านี้ นะ นะครับ ลูกสูบ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ มีลูกศร บางคนถามลูกศร ตรงไหนไว้ตรงไหนก็ ดูในคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้ได้นะครับ ใส่สายพานเข้าไปนะครับ ทดสอบ ไม่ต้องลีลาเยอะนะครับใส่เข้าไป ชโลมน้ำมันนิดหน่อย ในการประกอบทุกครั้งนะครับผมจะใช้ กาวทรีบอลนะครับทรีบอลขาวนะครับ เป็นกาว ที่ใช้กับแคร้งเครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้ใช้ทีบอลดำหรือว่า ทีบอล แดงนะครับ ทำเหมือน ที่ออกศูนย์มาเลยนะฮะ จะไม่หนาเกินไปนะฮะทีบอล กันรั่วครับเพราะแข้งเครื่องตัวเครื่องตัดหญ้า4จังหวะ GX35 ทั้งจีนทั้งตัวแท้นะครับ จะไม่มีปะเกณฑ์นะครับ ประกอบไปเลย น็อตทุกตัวนะครับทำการจัดล้างใหม่หมดเลยนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยถ้าประกอบเสร็จเรียบร้อยล้างอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะน็อต ที่ยึด ท้องอ่างนี่นะครับจะเป็นน็อตเฉพาะของมันนะครับ จะมีตัวสั้นตัวยาวนะครับ ท่านไหนที่ นานๆถอดทีจะไม่รู้นะครับนะฮะ สังเกตดูมีสั้นมียาวนะครับ ขันแน่นเรียบร้อยใส่ท่อระบายนะครับท่อระบายที่ผม ทำการจัดเปลี่ยนออก เปลี่ยนใหม่เลย เพื่อความชัวร์นะครับ ตัวนี้นะครับรหัสแท้เลยนะครับ นะฮะ จะมีคลิปหนีบ การใส่ตัวนี้นะฮะตัวสายระบายนะครับ สังเกตดูจะมีลูกศรนะครับ อัพ จะชี้ขึ้นนะครับ ให้นำลูกศรด้านบนเนี่ยชี้ขึ้นด้านบนนะฮะเราใส่ไป ลูกศรชี้นะครับ รายละเอียดของ4จังหวะมันจะยิบย่อยกว่า2จังหวะนะครับ ถ้าทำไม่จบนะครับเปลี่ยนไม่หมดนะครับ 2-3 วัน เดี๋ยวได้กลับเข้าหาร้านซ่อมอีก ต้องทำให้จบครับเพราะ มันรื้อยากครับ ยิ่งเป็นของที่ลูกค้าส่งมาต่างจังหวัดนะครับ จะทำการเปลี่ยนให้ชัวร์เลยฮะ อะไรไม่ดีก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวนี้ผมได้คุยกับลูกค้าไว้แล้วนะครับ เหมานะครับ เหมางานเหมาครับ 2,400 บาทครับ เพราะ คาดไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จะมีคลิปหนีบนะครับ กันหลุดครับ เนี่ยมันเป็นท่อระบาย น้ำมันนะครับ ที่จะเอาน้ำมันขึ้นไปเลี้ยงด้านบนนะฮะ ที่ ช่างที่ คอมเมนต์ถามไงครับว่าทำไมน้ำมันมันชอบพ่นออกมาด้านบนนะฮะ คือท่อทางนี้ นะครับ การตั้ง mark นะครับก็มีในคลิปก่อนหน้านี้นะครับกดเข้าไปชมได้ในช่อง YouTube ได้เลยนะครับ จะมีลูกศรที่ เฟืองราวลิ้นนะครับ นะฮะ หมุนเครื่องให้อัดสุดแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับ ตัวนี้เราจะทำแบบ เร็วๆเลยนะครับ ใส่สายพานไปครับ บางคลิปนะครับ บางคลิปลูกค้าถาม คอมเมนต์เข้ามาเยอะครับเกี่ยวกับเครื่อง4จังหวะเพราะ ไม่ค่อยมีใคร ทำนะ ระยะวาล์วห่างของวาล์วนะครับ ใช้ความรู้สึกเอาก็ได้ครับ ตั้งก่อน ครับ ให้แค่พอขยับนะครับวาล์วไอเสียจะต้องห่างกว่าวาล์วไอดีนิดหนึ่งนะครับ เพราะวาล์วไอเสียเป็นตัวระบายความร้อนนะครับทำให้เหล็ก บ่าวาล์วเนี่ย ขยายตัวมากกว่า นะ ถ้าตามหลักต้องใช้ feeler gauge นะครับวัด แต่ ถ้าไม่มี feeler gauge ก็ใช้ความรู้สึกเอาครับใช้ feeling ความรู้สึก ฝาวาล์วทุกครั้งนะครับ จะมีโอลิงนะครับ โอลิงฝาวาล์วนะครับ โอลิงดำๆนะต้องใส่ทาทีบอลทุกครั้งนะครับ <coughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ก็ชโลมน้ำมันไปนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่อง ถามเข้ามานะครับ ว่าใช้ ยี่ห้ออะไรใช้ได้หมดครับเบอร์40ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับพูดถึงสายพานเมื่อกี้ค้างไว้นะครับ มัน มีดราม่าคอมเมนต์เข้ามาถาม เข้ามาเยอะเหมือนกันครับเกี่ยวกับตัวนี้สายพาน ใส่ด้านไหน มีความลาดเอียงนะครับไม่เกี่ยวกันครับจะใส่ กับข้างด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะฮะ สายพานครับ บางท่านก็บอกว่าให้ใส่ ด้านนี้บางคนก็ให้ใส่ ด้านนี้ถ้าใส่ผิดด้านมันจะไปชนกับฝาครอบตัวนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับจะใส่ข้างไหนก็ได้ครับมันไม่มีความลาดเอียง ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ นะ ใส่ไปเลยใส่ฝาครอบเลย <coughs> ถ้าทำครบๆจบๆเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ใช้มือเดียวนะฮะ3 ปี 4 ปีค่อยมาเจอกันครับ วิธีการใช้งานของเครื่องยนต์เล็ก4จังหวะนะครับ คาบูผ้าปั๊ม หรือว่าคาบูลูกลอย ก็เหมือนกันครับวิธีการใช้งาน ตัวนี้จะพิเศษหน่อยคือถังน้ำมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับอย่า นะครับอย่าเอาน้ำมันคาไว้ในถังนะครับเทออกให้หมดเลยนะครับแล้วสตาร์ททิ้งไว้ให้เครื่องดับเองนะครับจะช่วยยืดอายุการใช้งานของ คาบูผ้าปั๊มครับลูกยางปั๊มสายน้ำมันพวกนี้ครับ จะยืดอายุการใช้งาน ประกอบล้อแม่เหล็กนะครับ บล็อกลมอยู่ด้านหลัง ประกอบคอยเข้าไปนะครับ วิธีการประกอบตามสูตรเลยนะครับ อันไหนถอดก่อนใส่ทีหลัง อันไหนถอดทีหลังใส่ก่อนนะครับ ระยะห่างคอยจากแม่เหล็กนะครับ ก็มีในคลิป ในช่อง YouTube แล้วนะครับถ้าอยากรู้กดเข้าไปดูได้นะครับ การประกอบ เสร็จตัวนี้วันนี้จะประกอบอยู่ 3